เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ถ้าใครติดตามข่าวบนหน้าเว็บ OverclockZone ของเรานะครับ จะทราบเป็นอย่างดีเลยว่ามันมีข่าวใหญ่อยู่ข่าวหนึ่งนะครับ ก็คือบริษัท WDC หรือว่า Western Digital Corporation นะครับ พูดง่ายๆว่า WD นั่นแหละฮะ ได้มีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ คือเขาเจอวัตถุดิบเจือปนนะครับทำให้สูญเสียพื้นที่ในการผลิต storage ในรูปแบบ Flash Memory ทั้งหมด 6.5 exabyte นะครับ และ 6.5 exabyte เนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวแปลให้ฟังง่ายๆนะครับ 1 exabyte เท่ากับ 1 ล้านเทราไบต์นะครับ เพราะฉะนั้น 6.5 exabyte เท่ากับ 6.5 ล้านเทราไบต์นะครับที่ทาง WD เขาเสียหายไปนะครับ และ WD เนี่ยก็เป็นเจ้าใหญ่ในตลาดด้วยนะครับ เขาถืออยู่หลายแบรนด์นะครับ มีตั้งแต่ WD เองนะครับ หรือว่า SanDisk แล้วก็ G Technology นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบอกได้เลยนะครับว่าผลกระทบ 6.5 ล้าน exabyte เนี่ยอาจจะมีผลกับตลาดของ Flash Memory โดยรวมด้วยนะครับ โรงงานที่เกิดปัญหาเนี่ยก็อยู่ในเขตโยไกชิและคิตาคามิของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ เพราะว่าผมไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับเอาเป็นว่าประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ซึ่งโรงงานนี้ก็เป็น joint venture ร่วมกับแบรนด์ Kioxia ด้วย และ Kioxia เนี่ยมันคือแบรนด์อะไรนะครับ บอกตรงนะเป็นชื่อแบรนด์ที่อ่านยากมากนะครับ แต่ก็โอเค อย่าไปสนใจตรงนั้นนะครับ บอกว่าอีกทางหนึ่งนะครับว่า Kioxia เนี่ยก็เป็นเจ้าใหญ่ไม่แพ้กับ WD เพราะว่า Kioxia เนี่ยแตกออกมาจากโตชิบ้านะครับ เป็นแบรนด์ของกลุ่มเดียวกับโตชิบ้านั่นแหละครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ทั้ง WD ทั้งโตชิบ้าเจอปัญหานี้เข้าไปก็บอกกันเลยนะครับว่าตลาดของ Storage มีการสะเทือนได้เหมือนกันนะครับ และไม่ทันขาดคำเลยนะครับ ล่าสุดนี้ TrendForce นะครับ เว็บไซต์ TrendForce นี้เป็นเว็บไซต์ที่อัปเดตสินค้าวัตถุดิบประเภทพวก NAND Flash หรือว่า Memory ทั้งหลาย และก็มีการทำนายราคาในอนาคตด้วยนะครับ เวลาคนจะผลิตแรมหรือผลิตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าไปดูต้นทุนวัตถุดิบจากเว็บ TrendForce นี่แหละครับ และล่าสุดนี้ TrendForce เขาก็ให้ข้อมูลไว้ว่าก่อนเหตุการณ์ที่จะมีการเจือปนครั้งนี้การคาดการณ์ของเขานะครับก็คือ NAND Flash ตลอดทั้งปีจะมีสถานการณ์ Oversupply หรือว่าของล้นตลาดนะครับทำให้ราคาของอุปกรณ์ประเภท SSD และ Flash Memory จะปรับตัวลดลงตลอดปี 2022 แต่คุณฟังดีๆนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้าเหตุการณ์เจือปนครั้งนี้จะมีการลดราคา แต่ตอนนี้มันเกิดไอเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วไงครับ ก็เลยต้องกลับคำแล้วนะครับ แน่นอนว่าเป็นผลไม่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทาง TrendForce เนี่ยเขามาบอกว่า Market Share ของบริษัท WDC แล้วก็ Kioxia เนี่ยรวมกันนะครับเขามีสูงถึง 32.5% นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ 32.5% เนี่ยเมื่อเจอปัญหาเข้าไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนสถานการณ์จากขาลงใน quarter 1และ quarter 2กลายมาเป็นราคาขึ้น 5-10% ในช่วง quarter หรือว่าไตรมาสที่ 2 แทน ซึ่งตัวเลขที่มันหายไปเนี่ย 6.5 exabyte 6,500 ล้านกิกะไบต์เนี่ยมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ output ทั้งหมดในตลาด SSD นะครับเขาบอกมาว่ามันเป็นตัวเลขถึง 13% นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเลข 13% จากแบรนด์ที่มี Market Share สูงถึง 32.5% เนี่ยก็เป็นความเสียหายที่ค่อนข้างจะใหญ่หลวงสำหรับตลาด SSD โดยรวมนะครับ งานนี้ก็เอาตรงๆนะครับ ราคาขึ้น 5-10% เนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเซ็งนะครับ งานนี้ถ้าใครจะเชื่อเรื่องทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยก็อาจจะคิดไปได้ต่างๆ นานานะครับว่าตั้งใจให้เกิดหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าจะหาเรื่องปั่นราคาหรือเปล่านะครับ ซึ่งความเป็นจริงจะเป็นยังไง อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วหลายรอบนะครับจำได้ไหมประมาณปี 2 ปีก่อนนะครับช่วงที่ราคา memory มันกำลังลงเนี่ยหรือว่าราคาแรมมันกำลังลงเนี่ยตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ อุ๊ยโรงงานแรมไฟไหม้ทีนี้ราคาแรมพุ่งขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ราคา SSD ราคา Flash Memory กำลังลงใช่ไหม อุ๊ยมีเรื่องเจือปนปุ๊บราคาขยับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ มันก็อดคิดไม่ได้จริงๆอ่ะว่าคือมันตั้งใจหรือเปล่า คือความจริงเป็นยังไงอันเนี้ยเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าในเมื่อมันเกิดอย่างนี้ขึ้นแล้ว เราก็ได้แก่รับชะตากรรมของมันไป